รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ เรื่องของอเมริกากับจีนนั้นยังจะคงทะเลาะต่อไปต่อเนื่องหลังเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐสมัยหน้าหรือไม่อย่างไรและทั้งสองท่านถ้าใครขึ้นเป็นประธานาธิบดี บทบาทต่อจีนจะมีความเข้มข้นอย่างไรติดตามกันให้ได้สักครู่เดียวครับ
In an apparent move retaliating against the Trump administration's latest announcement to eliminate special treatment for Hong Kong following protests at the
อาจารย์คงมองเห็น นะถ้าไบเดนขึ้น
ครับ
กับจีนจะเป็นไงความสัมพันธ์
อ่า
ระหว่างประเทศ ถ้าทรัมป์แน่นอนก็ยังเข้มข้นดุเดือดห้ำหั่นกับจีน
ครับ
ยังไงอาจารย์นะทั้งสองท่านนี้ถ้าขึ้นมา
คือ
อาจารย์ลองวิเคราะห์ในทั้งสองบริบท
ครับคือถ้าเผื่อว่าเกิดประธานาธิบดีคนใหม่เป็นโจไบเดน ทุกอย่างคงจะแปรเปลี่ยนไปมาก นะ เพราะว่าอะไรครับ
อาจจะ ราบรื่นขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่าราบรื่นขึ้นนะแล้วก็แต่ว่าไอ้ความเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์คงไม่หายหรอกแต่คู่นี้ยังไงก็ต้องขับเคี่ยวกันต่อไป
แต่บุคลิกภาพเขาค่อนข้างจะนุ่มหน่อย
นะ แต่ผมคิดว่า
คอมโพรไมซ์หน่อย
คือโจไบเดนกับพรรคเดโมแครตเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะถ้าเป็นนักมวยก็คือว่าค่อนข้างจะเป็นมวยอะนะเป็นมวยเชิง นะครับฉะนั้นแล้วเขาคงไม่ทำอะไรที่ ประเภท หักด้ามพร้าด้วยเข่าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มุทะลุทางด้านนโยบายทุกด้านๆนะครับ
ทำให้แบบหัก
ครับฉะนั้นแล้วก็น่าจับตามองแต่ผมเชื่อเลยว่ามันมีหลายเรื่องที่เป็นปัจจัยร่วม
ครับ ครับ
ที่ทำให้สองชาตินี้หันหน้ากลับมาหากันได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าเผื่อโจไบเดนขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ประการแรกก็คืออะไรครับประการแรกก็คือ การที่ทั้งคู่เนี่ย นะ ต่างชูนโยบาย เรื่องของพหุภาคีด้วยกัน
อ่า
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพหุภาคีทางด้านการค้า
เออ
การลงทุน
ก็คือ multilateral
multilateral
อ่า
cooperation นะฮะ
ไม่พูดถึง bilateral
นะครับ ไม่พูดถึง bilateral นะครับฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้โอกาสที่จะมีโอกาสที่จะร่วมมือกันมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในหลาย
อ่า อืม ครับ
ๆ เวทีพหุภาคี
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นพหุภาคีที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเศรษฐกิจ
เออ
และที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยตรง
ครับ
เช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเรื่องของอะไรต่อไม่ไรเกี่ยวเรื่อง
อ่า Paris Accord
อะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
ครับก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กล่าวได้เลยนะว่าเวทีพหุภาคี WHO นะฮะที่ไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวเศรษฐกิจโดยตรงนะเรื่องของสังคมเรื่องของไอ้สุขอนามัยทั้งหลายเนี่ย
เนี่ย ครับ อืมอืม
นะครับคงจะเป็นเวทีที่ทั้งคู่คือทั้งสองประเทศเนี่ยคงจะเข้าไปร่วมมีบทบาทในเวทีพหุภาคีเหล่านั้น
Medicare ทั้งหลาย ครับ ครับ ครับ
นะที่ทำให้ระบบโลกเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นระบบโลกได้จริงๆนะไม่ใช่เป็นระบบที่อาศัยประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเจ้าเป็นใหญ่นะ
ครับครับ อืม อืม
แล้วก็นำไปสู่ความกินแหนงแคลงใจนำไปสู่การเผชิญหน้าความขัดแย้ง
ดูรู้สึกมันโปร่งใสกว่านะ multilateral เนี่ย
แน่นอนแน่นอนครับใช่ครับนะครับ
เพราะทุกคนรับฟังรับรู้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าโลกทุกวันเนี่ยมันเป็นโลกที่มันเต็มไปด้วย พลังของโซเชียลมีเดีย
อืม
ฉะนั้นในระบบไอ้ bilateral เนี่ยมันเป็นระบบที่ผมเรียกเป็นระบบที่ล้าสมัย
ครับ
นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเชื่อมันเป็นโลกของ connectivity ความเชื่อมโยง
อ่าอืม
นะภายใต้พลังของไอ้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ
เออ ทั่วโลกรู้พร้อมกันว่างั้นเถอะ
ครับรู้พร้อมกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าประเทศใหญ่ประเทศเล็กเนี่ยมันจะต้องมีที่ว่างบนเวทีโลกอ่ะ
อ่า เออ ครับ
ที่ให้เขามีบทบาทที่จะเข้ามาร่วมแสดง
เออ
ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมมีสิทธิ์มีส่วนด้วย
อาจารย์เราบอกว่าตอนต่อไปนี้ปลาเล็กกินปลาใหญ่ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำละ
ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า นะครับเพราะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นปลาใหญ่ตัวขนาดไหนเนี่ย
มาท้ายที่สุดโดนปลาเล็กรวมตัวกันกินปลาใหญ่ก็ได้
กินปลาใหญ่ก็ได้และอย่างปลาใหญ่ถ้าพลาดพลั้งนี่นะฮะเป็นไงครับถ้าคุณพลาดพลั้งในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย
เออ ก็เจ็บหนัก เออ
นะครับไอ้สิ่งที่สร้างมาตลอดชีวิตอาจจะหายวับไปกับตา
ครับ
และอาจจะกอบกู้ไม่ได้เลยตลอดชีวิตแบบที่เราเห็นกันอยู่เนืองๆนะฮะเป็นตัวอย่างนะฮะครับฉะนั้นเมื่อปีแล้วเนี่ยเวทีพหุภาคีเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวแปรตัวแรก
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
ที่ทำให้จีนกับอเมริกาภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่ก็คือโจไบเดนเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะหวนคืนมา และเรื่องที่สองเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเรื่องของสงครามเทคโนโลยีเช่นสงครามเรื่องของไอทีเนี่ย
อืม เออ
ผมว่าคงจะเพลาลง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ร่วมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปถามนะครับว่าบรรดานักธุรกิจผู้ที่ทำธุรกิจไอทีทั้งหลายในอเมริกาเนี่ยเขาอยากจะขัดแย้งกับจีน
อืม
อยากจะทำสงครามธุรกิจกับจีนไหมผมว่าไม่เลย
ไม่แน่นอนอืม
นะครับเราไปดูบทบาทของแม้แต่พวก Google ก็ดีพวกApple
อืม
ก็ดีนะครับ Amazon ก็ดี
อืม Microsoft อืม
Microsoft ก็ดีเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับจีนกันทั่วหน้าทั้งสิ้น
อืม
นะครับที่เรียกว่า แล้วก็อเมริกาเนี่ยได้ประโยชน์มากเพราะว่ามีความเป็นผู้นำทางด้าน
ไอที
ไอทีนะครับเขาเป็นผู้นำเรื่อง R&D ในเรื่องนี้นะครับไปถามบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง
ครับ
Qualcomm ก็ดีอย่าง Nvidia
อืม
Texas Instruments Intel ทั้งหลายเนี่ยถามเถอะว่าใครบ้างที่ไม่อยากจะมีความร่วมมือกับจีนเพื
อืม อืม อยากจะทะเลาะกับจีน เออ่
อเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน
เพราะเห็นตลาดขนาดนั้นนะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นขุมทองใหญ่ในแง่ของไอทีอ่ะเพราะเราก็เห็นแล้วว่าตอนนี้จีนเนี่ยตื่นตัวเรื่องไอทีขนาดไหนใช่ไหมฮะ
ก็นั่นเลยเออ แล้วจีนตื่นตัวแล้วเสร็จแล้วทำสิ่งที่ทดแทนในสิ่งที่อเมริกาทำไว้ได้ด้วย
ครับใช่ครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้ามองด้วยสายตาที่คับแคบเนี่ยคิดว่าอีกประเทศหนึ่งจะงายขึ้นมา
เออ อืม เออ เออ
เป็นคู่แข่งตัวเองล้มล้างตัวเองมันก็ทำให้เกิดอาการปัดแข้งปัดขากัน
ไม่ยอม อาจารย์พูดตรงนี้สำคัญนะ
นะครับ ครับ
ต้องใจกว้าง
ต้องใจกว้าง
ถ้าใจแคบปั๊บเนี่ยมันจะมองเป็นลบหมดเลย
ครับ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ต้องกลัวว่าใครจะเป็นคู่แข่งถ้าเราแน่จริง
เออ เออ
เพราะอะไรครับเพราะเราสามารถพัฒนา R&D ไปได้ตลอดไง
ใช่
ที่ทำให้ประเทศอื่นตามไม่ทัน
เออ
แล้วเราก็ขาย R&D นั่นแหละใช่ไหมครับแทนที่คุณจะขายไอ้สินค้าเป็นตัวตัวซึ่งที่อื่นเขาประกอบเขาผลิตได้ถูกกว่าเนี่ยคุณก็ให้เขาผลิตสิแต่ว่าคุณขายเทคโนโลยีแทน
เออ เออ อืม เออ ก็ทุก
นะซึ่งมันเป็นของแพงของหายากใช่ไหมฮะใช่
ที่ผ่านมาอเมริกาก็ทำอย่างนั้นแหละเพราะจีนผลิตได้ถูก labor intensive ถูก
นะ ครับ ครับ
ถึงย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่นั่นกันหมดเออแต่ตอนนี้บอกว่า
ครับ
จีนเอาเปรียบแล้ว
ใช่เพราะว่าโลกทางเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้องเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าการมีตรรกะมีเหตุมีผลทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย
เออ อย่างที่อาจารย์บอก comparative advantage ที่ไหนความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ
ใช่มันจะต้องความเปรียบเชิงเปรียบเทียบ
ที่ไหนได้เปรียบก็ให้เขาผลิตไป
ใครเก่งเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้น
เออแล้วก็ชิ้นส่วนมารวมกันเออ
ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมฮะครับนั่นคือนโยบายที่ถูกต้องแล้วก็เป็นตัวที่สร้างอเมริกาขึ้นมา
เออ ครับ เออใช่
อเมริกาเนี่ยถามว่าทำไมเขาเป็นตักกศิลาของวิชาเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่
เออ
ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดทฤษฎีอันนี้แล้วมาใช้พัฒนาอเมริกาจนขึ้นมาเป็น
เออ ครับ
อภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกไง
ครับครับ
แต่ว่าหลังจากที่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันก็แปรเปลี่ยนไปนะฮะนะครับกลายเป็นเรื่องของจะต้องใช้
เปลี่ยนหมดเลย
เรื่องของทวิภาคีบ้างทุกประเทศเนี่ยพอเจอปัญหานี้มันก็ต้องตั้งการ์ดสูงอ่ะเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
อืม อืม ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยแทนที่จะแบ่งงานกันทำแทนที่จะเชื่อมประสานกันในหลายๆเรื่องแทนที่จะมีคำว่า
อืม ครับอืม
connectivity นะครับ
อืม
มันก็ทำให้เกิดเริ่มเหินห่างออกจากกัน
ก็เลย
นะครับ
ปิดกั้นความคิดเหล่านั้นหมดเลย
ครับและในที่สุดเนี่ยคอสต้นทุนมันก็จะเกิดขึ้นกับทุกประเทศ
อืม อืม เออนั่นน่ะสิครับ
นะไม่มีประเทศไหนได้รับประโยชน์เลย
เออเออ
นะครับ กลายเป็นต้นทุนเพราะอะไรครับเพราะ
คนอเมริกาก็จะท้ายที่สุดอาจจะถูกคนอเมริกันด่าได้ทำให้สินค้าทั้งหลายแพงหมดเลย
ใช่ ครับ
อืม
ก็เราไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออ
ตอนนี้ค่าจ้างขั้นต่ำในอเมริกาเนี่ยอย่างน้อยก็7-8 เหรียญอะแรงงานไร้ฝีมือนะฮะ
อืม
นะครับ7-8 เหรียญเนี่ยนะครับก็วันหนึ่งก็จ้างคนจีนได้เกือบวันหนึ่งอะนะครับชั่วโมงหนึ่งในอเมริกานี่นะฮะนะครับจ้างเราได้วันหนึ่ง
เออ เออ อืม
นะครับ ก็200 บาทนี่นะฮะ 300 บาทนี่นะฮะนะครับ
อืม เพราะมันทำให้สินค้าราคาแพงอย่างเห็นได้ชัดไม่ต้องพูดอะไรเลย
ใช่ใช่นะครับ
นะ รายได้ต่อชั่วโมงเท่ากับรายได้ของจีนต่อวัน
ต่อวันนะเกือบวันหนึ่งเนี่ย
เออ มันคุณก็คูณไป8 ชั่วโมงดิ
ครับ ฉะนั้นเป็นไงแน่นอนเนี่ยฉะนั้นคุณจะไป ผลิตมือถือเองผลิตเครื่องไฟฟ้าทำไมผลิตแล็ปท็อปทำไมต่างๆยังไง
แล้วถามว่าบริษัทอเมริกันยอมไหม
นะฮะ ใช่
เพราะสินค้าก็อาจจะขายไม่ได้ก็ได้
ใช่ขายไม่ได้ใช่
เพราะอย่าลืมว่า Apple เด่นจริงดังจริงแต่ว่าอะไรนี่หัวเว่ยก็ตีขึ้นมาตีเรียกว่าคอหอยลูกกระเดือกแล้ว
นะ ครับ ใช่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 
แล้วสินค้าสมมุติว่าใกล้เคียงกันฟีเจอร์เท่ากันฟีเจอร์ใกล้เคียงกันแต่ราคาปิดกันหารครึ่งหรือ1
อืม
ใน 3นี่ก็แย่แล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีครับ แฟนรายการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยากจะ เสนอคาถาชีวิต ประจำอาทิตย์นี้คือ พูดดี ทำให้มีผลดี อันนี้เป็นเรื่อง ที่ถือว่าง่ายๆวันนี้ถ้าเราตื่นขึ้นมา เรามีความสุข เราพูดแต่สิ่งที่ดีงาม นะครับตั้งแต่เช้าเลย เราเจอใคร เราก็ทักทาย เราก็สวัสดี นะครับเราถามไถ่ เรายิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งเหล่านี้ไม่มีต้นทุนนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีต้องลงทุนอะไรเลย นะครับถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ดีงาม ผลที่ออกมา ในวันนั้นก็มีแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่มีอะไรในโลกนะครับที่จะดี 100% นะฮะ แต่ถ้าเราเริ่ม ตั้งแต่ตอนเช้า ตั้งแต่วันใหม่ พูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ตรงไหน เราจะไปอยู่กับใคร ผมก็เชื่อแหละครับว่า ผลที่ออกมารอบตัวเรานั้นก็จะมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสกับเรา แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่พูดดี เราพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม อันนี้รับรองได้เลยครับว่าผลออกมานั้นจะไม่ดีเลย นะฮะคนเขาก็จะไม่ชอบเรา คนนั้นเขาก็จะมีความรู้สึก นะฮะที่เรียกว่าต่อต้านเรา ง่ายๆเลยนะครับคนเดียวกันเวลาเดียวกันแต่พูดในสิ่งที่ต่างกัน ฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้เรานั้น มีแต่ความสุข แล้วมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับเราก็คือ เราพูดแต่สิ่งที่เช่นสวัสดี ถามไถ่ พูดแต่สิ่งที่ไพเราะแต่จริงใจ ไม่ใช่ปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรอย่างนั้นนะครับกับทุกๆคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรือเดินทางไปที่สังคมใดๆก็แล้วแต่นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่เราจะได้รับ จากทุกๆคน จากสิ่งที่ เราสามารถที่จะสะท้อนไปแล้วก็สะท้อนกลับมานั้นก็จะมีแต่สิ่งที่ดีงามให้เราเสมอ วันนี้ผมเองนั้นไปที่ไหนเนี่ยเขาเรียกผมว่าพระยิ้ม นะฮะเป็นเพราะว่าผมนั้นมองว่าการยิ้ม การทักทายด้วยคำพูดที่ดีการถามไถ่ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นั้นไม่มีอะไรเสียหาย แต่เมื่อเราทำ ในสิ่งที่ดีงามเหล่านั้นไปแล้วผลที่ได้รับกลับมานั้นย่อมมีแต่ความดีงามย่อมมีแต่ความสุขให้กับตัวเรานั่นเองครับ
และข้อสำคัญคือพอมันเริ่มปัดแข้งปัดขากันเนี่ย
อืม อืม
และต่างคนต่างก็ต้องการสร้างความอยู่รอด
ครับ
ก็คือต่างคนต่างใช้จมูกตัวเองหายใจพ่งพาตัวเอง
อืมึ อืม
ก็คือยืนหยัดด้วยขาตัวเองแล้วนึกภาพดีครับว่า
ครับ อา
ถ้ามันแยกออกจากกันและหลายๆประเทศมันแยกออกจากกันเศรษฐกิจโลกในอนาคตจะเป็นยังไง
เออ เออ อืม
นะครับมันก็จะเสียหายด้วยกันทุกประเทศนะครับฉะนั้นก็หวังว่านะฮะถ้าเผื่อโจไบเดนเกิดชนะเลือกตั้งขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่จริงเนี่ย
ครับ เออ ขึ้นมา เออ
หนึ่งก็คือการกอบกู้เวทีพหุภาคี
เออก็คือ multilateral
สองเนี่ยก็คือเริ่มมีการยื่นหมูยื่นแมว
จะถูกรื้อฟื้นกลับอืม
give and take กันนะว่าคุณจะมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันยังไงต่างยังไง
อืม เออ
แล้วก็หวังว่าห่วงโซ่อุปทานโลกที่ตอนนี้มันซวนเซมากเนี่ย
ครับ
จะไม่ซวนเซไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้เราก็จะเห็นนะฮะว่าโอ้โหมัน
ครับ
นะครับ <laughs> นะมันก็
supply chain เนี่ยอาจารย์บอก
คือมันรวนเรมากอะ supply chain นี่นะฮะนะครับ
อืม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 
ก็ จะส่งเสริมทั้งเรื่องการ offshore จากจีนบ้างส่งเสริมการ
ครับ
reshore บ้างโดยไม่คำนึงถึง
อืม
ตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้อง
เออ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ว่า consequence ที่เกิดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตามมา
ตามมานะครับครับ
นั่นมันคือสิ่งที่น่ากลัวกว่า
ครับฉะนั้นแล้วก็หวังไว้ว่านะฮะว่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีหลายๆเรื่อง
อืม
ถึงแม้ไอ้ความรู้สึกว่ามันจะต้องแข่งขันกันเนี่ยคงไม่หมดสิ้นไปหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าแข่งขันกันในเชิงที่มันเป็น constructive competition
อาอืมอืมอืม
การแข่งขันที่สร้างสรรค์
ในสิ่งที่สร้างสรรค์เออ
ที่ก่อเกิดผลงอกเงยนะไม่ใช่เป็น
อืม
destructive
ครับ
competition
ครับ
คือแข่งขันกันอย่างทำลายล้างนะ
กำลังจะบอกว่าตอนนี้มันคือ destructive
มันจะทำท่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ครับ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าทรัมป์ขึ้นมานี่ก็เป็นหนังอีกม้วนหนึ่ง
เออ เออ
นะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของ continuing ต่อ
ใช่เพราะอะไรครับเพราะทรัมป์ก็คงจะมีความรู้สึกว่า
เออ
ตนเองเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเนี่ยใช้นโยบายแบบนี้แล้ว
เออ เออมันได้ผล
มันต้องเข้าตาคนอเมริกันแน่นอนไม่งั้นจะไปเลือกตั้งตัวเองให้กลับมาดำรงตำแหน่งสมัยได้ยังไง
เออ เออ ถ้าทำได้สมัยหน้าก็เรียกว่าสงครามทะเลาะกับจีนนี้เดินต่อ
ครับสงครามในเครื่องหมายคำพูดเช่นสงครามการค้าคงจะเข้มขึ้นกว่าเดิม
และอาจเข้มข้นขึ้น <laughs> เอออืม
นะครับมีการ decoupling แยกตัวออกจากกัน
เออ
ทางด้านการค้า
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น
ครับ
สองก็คือสงคราม ทางด้านเทคโนโลยี
เออ
ก็คงจะเข้มข้นไม่น้อยไปกว่ากัน
ครับ
นะเกิดจากก็กลายเป็นระบบเทคโนโลยีไอทีสองระบบ
ที่ตอนนี้ว่า
นะ
TikTok ก็ไม่ให้ใช้ในสหรัฐ
อะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะแยกออกจากกันซึ่งแน่นอนล่ะมันก็คงจะเป็นสิ่งที่
ประมาณนั้น เออ เออ
เสียหายกันทั้งนอกจากเสียหายทั้งคู่แล้วเสียหายทั้งโลกด้วยนะครับ
ครับครับ
และสามก็อาจจะมีปัญหาสงครามทางการเงินนะครับระบบการเงินก็จะแยกตัวออกจากกัน
อืม อืม
นะครับวอลสตรีทก็อาจจะยิ่งใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
อืม
ส่วนจีนก็อาจจะไปปั้นฮ่องกงปั้นเซี่ยงไฮ้ปั้นเซินเจิ้นให้เชื่อมโยงกัน
อืม
การเป็นระบบการเงินอีกที่หนึ่ง
ครับ
แทนที่มันจะเชื่อมโยงกันเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือสงครามทางด้านการเมืองและความมั่นคงซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วง
อืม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 
นะครับปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์คงจะเข้มข้นขึ้น
ครับ
นะในพื้นที่ต่างๆทั้งในเอเชียและนอกเอเชีย
อืม
นะครับมันก็จะทำให้โลกเนี่ยมันก็คงจะระอุมากขึ้นนะครับถ้าเผื่อว่าไอ้นี่มีข้อแม้ว่าทรัมป์ไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายไงฮะนะยังคงสานต่อนโยบายที่ดำเนินมาตั้งแต่ทรัมป์สมัยแรก
ครับ อืม ครับ
ถ้าเผื่อทำชนะเลือกตั้งนะฮะนะครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับแต่ว่า
ครับ นะ
เท่าที่ดูจาก โพลต่างๆนี่ตอนนี้ไบเดนนำอยู่มากพอสมควร
มากพอสมควรนะครับ
แม้ ในรัฐหรือ swing state หรือว่า รัฐที่ไม่ค่อยมีคนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงที่ทรัมป์ชนะมาตอนนี้ก็คะแนนก็อยู่ใน
ครับ
ไบเดน
คือในสหรัฐขณะนี้มันมี swing state อยู่ประมาณ 14-15 รัฐด้วยกัน
ทาง West Coast ใช่ไหมฮะ
ทาง Midwest West Coast ด้วยนะ
อืม อาจจะ Midwest
ครับทางด้านใต้ด้วยบางรัฐนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า 14 รัฐที่เป็น swing state เนี่ย
เออ
นะที่ยังไม่ฝักใฝ่ใดเนี่ย
ที่ทำเคยชนะ
ปรากฏว่าทรัมป์ขณะนี้ นำอยู่แค่3รัฐ
โอ
ใน 14 รัฐ
้
นะและหลายรัฐที่ทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วก็ตกเป็นของโจไบเดนหมายถึงไปทำโพลนะฮะหมายถึงไปสำรวจทัศนคติอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นทรัมป์จึงคงต้องแก้เกมอย่างหนักแบบที่เห็นในช่วงที่ผ่านมาในรูปแบบต่างๆ
อืม เออ ครับ อืม มีน่า มีความพยายามที่อยากจะเลื่อนการเลือกตั้งแต่คงยากนะอาจารย์
ไม่คงเกิดขึ้นไม่ได้
เพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐมันยาวนานแล้ว
เพราะไม่เคยมีการเลือกตั้งในประวัติศาสตร์200 กว่าปีแม้แต่สงครามการเมือง
<laughs> นั่นสิ
Civil War เนี่ยสมัยของ
เออ เออเหรอ
ไอ้
สมัยใต้กับเหนือรบกันใช่ไหมอืม
นะครับ เหนือกับใต้รบกันเนี่ย ในปี
เอ๊ะสมัยอับราฮัมลินคอล์นป่ะ
18ลินคอล์น 1861ถึง65 ช่วงปลายๆรัชกาลที่4 ของเราเนี่ยก็ยังเลือกตั้งต่อ
เออ เออ ก็ยังเลือกตั้งต่อ เออเพราะนั้นคงไม่มีเหตุผลที่
นะครับ ก็ทำให้ลินคอล์นชนะและขึ้นมาแล้วก็
เออ
ถูกลอบสังหารเนี่ยฮะ
เขาไม่มีเหตุผลที่จะไปสามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้
ครับ ยากมากนะ
เพราะเป็นรัฐธรรมนูญของสหรัฐเลยเขากำหนดแน่นอนอันนี้มันดีอย่างนะอาจารย์นะ
ครับใช่ครับ นะ ครับใช่ครับ
ทุกคนรู้ time
คือมันเป็นระบบการเมืองที่ค่อนข้างจะมีระบบและลงตัว
frame อยู่ อืม อืม
ฉะนั้นใครจะไปล้มล้างง่ายๆคงจะไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็น
นะ
ฝันสลายของทรัมป์ถ้าจะเลื่อนเลือกตั้งนะ
<laughs> ครับ
จากสถานการณ์ต่างๆก็ตามนะครับเพราะว่าคงเป็นไปไม่ได้
นะ
เพราะตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงได้ความรู้ ครบๆจริงๆนะในเรื่องของไบเดนขึ้นจะเป็นไงภาพยังไงทรัมป์ขึ้นแน่นอนก็เหมือนเดิมแต่ว่าเข้มข้นรุนแรงขึ้นและอาจจะทะเลาะกับจีนหนักขึ้น และยิ่งแต่ไปโปรไต้หวันอยู่ตอนนี้ก็ยิ่งจะเป็นปัญหาใหญ่ ใช่ไหมครับวันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ของท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับทั้งในบริบททั้งในมุมมอง ว่าถ้าใครขึ้นมารูปการจะเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับช่วงหน้าพระอาจารย์วชิระเมธีรอที่อยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมอย่าลืมนะครับดูช่องกดหนึ่งและดูย้อนหลังเราได้ทุกตอนผ่านแฟนเพจ Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube วันนี้ลาไปแล้วครับผมลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมะเอาไว้สำหรับชนทุกชั้น ตั้งแต่ธรรมะสำหรับ วัยรุ่น วัยกลางคน ปัจฉิมวัย เรียกว่าไม่มีช่วงวัยไหนที่ธรรมะของพระพุทธองค์นั้น ไม่ครอบคลุมถึง ในส่วนของเยาวชนนั้นทรงแสดงไว้หลายหมวดด้วยกัน หมวดหนึ่งซึ่งสำคัญมากอยากจะนำมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ ก็คือหลักในการคบคนในมงคลสูตร 38 ประการ พระพุทธองค์ทรงเริ่มต้น ด้วยการ รู้จักเลือกคบคน ข้อ 1 และข้อ 2 มีอยู่ว่า ไม่คบคนพาลสังสรรค์บัณฑิต ถ้าเยาวชนรู้จักเลือกคบเพื่อนที่เป็นคนดี ไม่ใช่คนเลว เพียงแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่ดีแล้ว ไม่คบคนพาลสังสรรค์บัณฑิต คำว่า ไม่คบ ก็หมายความว่าไม่เกี่ยวข้อง ไม่ไปติดต่อ ไม่ไปสมาคม ไม่ไปร่วมงานร่วมการด้วย ถ้าเป็นศัพท์รุ่นใหม่ก็ควรจะหมายรวมถึงการที่ไม่ไปติดตาม Facebook ไม่สนทนาไม่ติดต่อทางไลน์ทางโทรศัพท์ กับคนพาลหรือคนไม่ดีด้วย เพราะอะไรท่านจึงย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ควรคบคนพาล เพราะว่าเมื่อเราคบคนพาลแล้วชีวิตเราจะตกต่ำย่ำแย่ลง การคบคนไม่ดีนั้น ตัวเราก็จะไม่ดี ญาติวงศ์พงศาของเราก็จะเสียหาย นักปราชญ์ท่านบอกว่าการคบคนพาลหรือการคบคนไม่ดี อุปมาดังหนึ่งพระจันทร์ในคืนข้างแรม แสงจะเริ่มหายไปหายไปหายไปและก็หายไปจนเหลือแต่ความมืดมิดในที่สุด ความข้อนี้ฉันใด เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่คบเพื่อนไม่ดีหรือคบเพื่อนที่เป็นคนพาล คุณงามความดีในตัวเองก็จะหายไปหายไปหายไปและในที่สุด ก็แทบจะไม่เหลือคุณงามความดีอะไร อาจไปจบชีวิตเอาในคุกในตารางไม่ใช่ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นหลักการคบคนนั้นเป็นหลักที่สำคัญมากที่จะทำให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่มีชีวิตที่มีความสุขร่มเย็นและเป็นสุข พระอาจารย์จึงขอย้ำว่าจงเลือกคบเฉพาะคนที่ควรคบซึ่งในพุทธศาสนาเราเรียกว่าบัณฑิตย้ำชัดๆสำหรับหลักการเริ่มแรกของการเป็นเยาวชนที่ดีก็คืออย่าคบคนพาลสังสรรค์บัณฑิต
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนในบทบาทผู้พัฒนาพื้นที่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor of Innovation EECI ณ วังจันทร์แวลเล่ภายใต้พื้นที่กว่า 3,500 ไร่ ให้เป็นเมืองวิจัยนวัตกรรมของประเทศในรูปแบบ Smart National Innovation Platform ซึ่งมีระบบนิเวศนวัตกรรมที่เป็นเลิศ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียบพร้อมรองรับการทำงานและการอยู่อาศัย ตอบสนองการใช้งานได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังมีพื้นที่สีเขียว Green Area and Open Space 60% ภายในโครงการได้แบ่งโซนการพัฒนาพื้นที่ออกเป็น 3 โซน Education Zone บนพื้นที่ 1,185.64 ไร่ เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ พัฒนาการวิจัยและเทคโนโลยี Innovation Zone บนพื้นที่ 1,468.32 ไร่ ในโซนนี้จะเป็นที่ตั้งของกลุ่มนวัตกรรม EECI ของสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนา Biopolis Aeropolis Space Innopolis Food Innopolis Community Zone ภายในพื้นที่ประมาณ 123.67 ไร่ เป็นพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยและสันทนาการ เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับนักวิจัยและครอบครัวและชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ ในโซนนี้จะประกอบด้วยสถานีบริการน้ำมัน PTT Station แหล่งรวมร้านค้าร้านอาหาร โรงแรมที่พักอาศัย สถานศึกษานานาชาติ นอกเหนือจาก Education Zone และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงบริการต่างๆ ซึ่งจะเป็นจุดนัดพบ และเป็นสถานที่พักผ่อนทำกิจกรรม รองรับกลุ่มผู้ใช้งานในและนอกพื้นที่ EECI ซึ่งจุดนี้จะเปิดรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมพัฒนาพื้นที่ และในวันที่ 20 ที่ผ่านมา คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ให้เกียรติเข้าร่วมงาน 5GX UAV Sandbox ณ วังจันทร์แวลเล่ ซึ่งความพิเศษคือ ภายในพื้นที่จะเป็นออเปอเรเตอร์ของค่ายโทรศัพท์ต่างๆ
ก็เป็นพื้นที่ที่ปตท.ตั้งใจที่จะสร้างให้เป็น นิคมที่เป็นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของประเทศนะครับ ซึ่งก็ได้รับ การอนุมัติส่งเสริมนะครับอุตสาหกรรมเพื่อนวัตกรรมเนี่ยจากรัฐบาลด้วยหรือที่เรียกว่า ECI นะครับ โดยในพื้นที่นี้นะครับ ก็มีการจัดตั้งหลายอย่างที่เพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มของ ภาคธุรกิจและก็สตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับในการที่จะพัฒนานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีของตนเองนะครับ ตัวอย่างในวันนี้ที่ เรามีการนำมานะครับประชาสัมพันธ์สองอันที่ว่านะครับก็คือเรื่องของ 5G Playground นะครับกับ UAV Sandbox นะครับซึ่ง ความพิเศษก็คือว่า พื้นที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ทาง Operator ของคลื่นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC หรือว่า True เนี่ยครับก็มีการติดตั้งตัว 5G ในพื้นที่นี้นะครับนอกจากนั้นในเรื่องของ UAV นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสำนักงานการบินพลเรือนนะครับในการที่จะ ผ่อนปลนกฎระเบียบเรื่องการบินเรื่องการควบคุมตัวโดรนนะครับ ให้มีการผ่อนปลนกฎระเบียบเพื่อให้พื้นที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่ ผู้ที่ต้องการ มาพัฒนาหรือว่ามาวิจัยมาทดลองการใช้งานต่างๆของโดรนนะครับเพื่อประโยชน์ทางอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ